รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม 2564 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน บุคลากรกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ได้ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 และลงทะเบียนนักศึกษาใหม่ ได้ดำเนินการตามขั้นตอนในการลงทะเบียนในระบบ ITW 51 ซึ่งยอดรวมของวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 ได้จำนวนเท่ากับ 1,960 คน กิจกรรมอื่น ๆ ดังต่อไปนี้ วันที่ 3 พฤษภาคม 2564 นายวินัยแสงใส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ร่วมประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ ห้องประชุมอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 4 พฤษภาคม 2564 ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี จังหวัดหนองบัวลำภู ได้จัดทำแพลตฟอร์มในการลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในวันฉัตรมงคล วันที่ 7 พฤษภาคม 2564 บุคลากรกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ตำแหน่งพนักงานราชการ ครูอาสาสมัครกศน.และครูกศน.ตำบล เข้ารับการประเมินพนักงานราชการครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู โดยมีคณะกรรมการจากท่านณัฐพงษ์ทองหล่อ รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภูและคณะ เป็นกรรมการในการประเมิน วันที่ 11 และ 12 พฤษภาคม 2564 ผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กลุ่มงานพื้นฐาน ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ตรวจสอบการออกหลักฐานการศึกษาของผู้จบการศึกษา ข้อมูล GPA GPR หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 14 พฤษภาคม 2564 นายวินัยแสงใส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู และนายมังกรสุริขันธ์ ครูอาสาสมัครกศน.ร่วมพิธีปล่อยชุดปฏิบัติการคณะทำงานระดับตำบล ในการตรวจเยี่ยมและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 วันที่ 19 พฤษภาคม 2564 นายวินัยแสงใส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู พร้อมบุคลากรกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู หัวหน้าชุดปฏิบัติการคณะทำงานระดับตำบล ในการตรวจเยี่ยมและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อส่งมอบถุงยังชีพที่ได้รับการบริจาคจากบุคลากรและประชาชนทั่วไป ให้กับประชาชนที่กักตัวในเขตตำบลบ้านพร้าวจำนวนทั้งสิ้น 12 ราย วันที่ 17-19 พฤษภาคม 2564 นายวินัยแสงใสผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู มอบหมายให้นางนวภัสจันทราทูล ตำแหน่งข้าราชการครู และนายวัฒนพงษ์ทัพธานี ตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้าร่วมอบรมหลักสูตร การวิจัยพัฒนาการเรียนการสอน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ณ โรงแรมพาร์คแอนด์พูลรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย วันที่ 20-21 พฤษภาคม 2564 นายวินัยแสงใสผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู พร้อมด้วยบุคลากร และเจ้าหน้าที่ฝ่ายแผนและงานพื้นฐาน เข้าร่วมประชุมในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2564 ไตรมาส 3-4 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภู วันที่ 25-26 พฤษภาคม 2564 ผู้บริหารและบุคลากรกศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ร่วมกิจกรรมการปลูกต้นไม้ ตามโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสาน 100 ล้านต้น ณ ศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล กศน.หนองบัวลำภู วันที่ 26 พฤษภาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีจังหวัดหนองบัวลำภู ได้จัดทำแพลตฟอร์มแบบทดสอบออนไลน์ ให้สำหรับประชาชนและผู้สนใจได้เข้าทำแบบทดสอบ เมื่อผ่านร้อยละ 70 ประชาชนหรือผู้สนใจสามารถรับเกียรติบัตรผ่านช่องทางอีเมล วันที่ 27-28 พฤษภาคม 2564 ผู้บริหาร ข้าราชการ และพนักงานราชการตำแหน่ง ครูอาสาสมัคร กศน. ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการ อบรมจิตอาสาของสำนักงานกศน. สำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภู ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีท่านเกรียงวิทย์ เตชะวิทยไวทิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ พร้อมบรรยายพิเศษ ในเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย ในการอบรมครั้งนี้ได้รับความรู้และการถ่ายทอดจากวิทยากรจิตอาสา 904
เอาส้นมือวางไม่ใช่ฝ่ามือวางนะคะ ส้นมือวาง
และในการดำเนินงานประจำเดือนนี้ กศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ได้ดำเนินงานตามนโยบายศูนย์เรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ที่ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีจังหวัดหนองบัวลำภู โดยการจัดมุมทำร้านกาแฟให้บริการสำหรับผู้มาใช้บริการในห้องสมุด